สวัสดีครับบัญชีม้านะครับกับผู้บริสุทธิ์ตอนนี้เริ่มแยกยากแล้วครับ เพราะว่าแยกไม่ออกระหว่างบัญชีม้ากับผู้บริสุทธิ์ นะครับมีคนสอบถามมาหาผมเยอะนะครับหลายๆคนก็บางคนก็เป็นเจ้ามือหวยใต้ดินแทงหวยใต้ดินบ้างหวยลาวหวยฮานอยบ้าง นะครับเป็นเจ้าของเว็บพนันบ้าง นะทำธุรกิจสีเทาบ้าง ดังนั้นเนี่ย การที่เจ้าหน้าที่เขาจะแยกว่าคนนี้ผู้บริสุทธิ์คนนี้คือพวก ม้าดำม้าเทามันแยกยาก ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะฮะเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่เป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเนี่ย โดนอายัดบัญชีแบบไม่เป็นธรรม ท่านก็สามารถไปใช้สิทธิทางศาลได้นะครับ นะครับไม่ต้องไปร้องเรียนหน่วยงานราชการเพราะว่าไปร้องเรียนแล้วก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นหนทางสุดท้ายก็คือการฟ้องศาล ศาลเป็นที่พึ่งของประชาชน รวบรวมหลักฐานแล้วก็ไปปรึกษาทนายความใกล้ใกล้บ้านท่าน ให้เขาใช้สิทธิทางศาลฟ้องได้ทั้งทางแพ่งทั้งอาญาอะไรต่างไปรวบรวมหลักฐานธนาคารถ้าไม่ยอมเพิกถอนอายัดก็ถือว่าผิดสัญญาฝากทรัพย์ นะก็ฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคได้เพราะนั้นเดี๋ยวนี้มันแยกยากระหว่างคนดีคนชั่วคนสีเทาคนสีน้ำตาลคนสีดำมันมันดูยากอะ หน้าตาดีๆหล่อๆอาจจะกลายเป็นโจร ใส่สูทก็ได้โจรผูกเนคไทก็ได้มันมันเป็นไปได้หมดสังคมทุกวันนี้ไว้วางใจกันยาก นะครับโดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่าเนี่ยต้องระวังนะ นะครับอยู่บ้านดีๆก็มีคนหลอกพาไปถอนเงินที่แปดริ้วเห็นไหมมีเงินสิบล้านเอาถอนไปล้านแล้วยังโชคดีที่ธนาคารเขาไหวตัวทัน เพราะฉะนั้นคนแก่คนเฒ่าก็ไม่ควรมีเงินในบัญชีเยอะ ต้องระมัดระวังแล้วแก่แล้วอย่าดื้อต้องฟังลูกหลานบ้างนะครับคนแก่คนเฒ่านี่ดื้อๆเยอะนะครับก็โดนหลอกโดนโกงกันจนหมดตัวพอแก่แล้วเนี่ยเงินทองที่เก็บมาทั้งชีวิต นะถูกหลอกไปแล้วอาจจะไม่เหลืออะไรเลยอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับหวังว่าพี่น้องประชาชนคงจะเข้าใจในความหวังดีของผมนะฮะ ติดตามทนายคลายทุกข์กันนะครับ ให้ความรู้เตือนสติเตือนภัยกันทุกวัน จุกรู จุกรู